มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืม
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆ
หายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วเหมือนกับเราอะได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
โอ้
มันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูลพี่อ่ะ
อืม ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียก
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ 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 อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
อะฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
ปวดลงที่เข่า
อือฮึ
ปวดแต่ก็หายากินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวเขาไปซื้อยาไอ้พวกผลิตภัณฑ์ไอ้พวกนี้ละอาหารเสริมเนี่ยมาให้กินอยู่3
ค่ะ
กล่อง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุโดยการหกล้มเหรอคะ
ใช่หกล้มค่ะ
ค่ะ
ล้มลงไปตอนนี้ยิ่งปวดหนักกว่าเดิมปวดจนทรมานมากๆ
อืม อืมทรมานมากๆค่ะ
ทรมานมากจนเหมือนจะไม่อยากอยู่เลยอ่ะบางทีกลับมาจะไปส่งลูกหลานเสร็จกลับมาอยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ
โอ๊ยตายดีไหมเนาะ
อ๋อเรียกได้ว่าทนกับความทรมานนี้นานมากๆแล้วก็แบบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เพราะมันเจ็บเนาะมันปวด
ใช่ ใช่มันทน ไม่อยากจะมีชีวิตมันเจ็บมันปวดอ่ะมันปวดแบบบอกไม่ได้เลยว่ามันปวดขนาดไหนอ่ะ
อือฮึ อืมสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็คือคงเข้าใจอะนะว่าคนที่ปวดเข่ามีอาการปวดแบบไหนใช่ไหมคะพี่
ปวดมาก ใช่ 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 ปวดมากๆเลยอะ
ค่ะแล้วทนทรมานมาประมาณกี่ปีคะ
เป็นปีอะค่ะ
เป็นปีเลยแล้วเห็นบอกว่าคุณหมอให้ผ่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คุณหมอให้ผ่าแต่เราไม่ผ่าเพราะว่าถ้าเกิดผ่าไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ อือฮึ อืมเรามีความกังวลว่าถ้าเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ย
เออ ใช่ เออ
มีการพักฟื้นนานใช่ไหมคะ
ใช่ต้องพักฟื้นนานลูกเต้าก็ต้องทำงานไม่มีใครมาดูแล
อืม ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเอง
เราก็เลยไม่อยากเป็นภาระลูกก็เลยไม่ผ่า
อา ค่ะ
แม่ไปผ่าแม่ไปผ่าบอกแม่ไม่ผ่า
ค่ะ
แม่ผ่าไม่ได้เพราะไม่มีคนดูแล
อืม อ
เออื
มค่ะแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่3อะค่ะ ก็เลยบอกลูกว่าดีนะเดี๋ยวแม่กินอีกแม่จะสั่งอีกก็เลยสั่งมาต่ออีก
อือฮึ อือฮึ อืม
สั่งมากล่องที่2ก็
ค่ะ
รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
อืม อ๋อ ไม่เป็นแล้วนะคะหลังจากที่ดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกและสั่งเพิ่มนะคะทานหมดไป2กล่องตอนนี้เดินได้เดินคล่องเดินขัดไหมคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ ไม่ ข้างกรอบแกรบนี่หายเลยค่ะแต่ข้างนี้เรามันเกิดอุบัติเหตุมันเป็นมากไงเราก็หายปวดที่สั่งมาก็ไม่ได้บอกลูกแต่ว่าพอสั่งมาแล้วก็เลยบอกลูกว่าเนี่ยแม่ซื้อยาสั่งยาตัวนี้มากินนะเขาบอกมีแค่5
อ๋อหายไปเลยนะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ซองฮะ5 ซองมันจะน้อยไปไหมแม่
อือฮึ
เขาบอก5 ซองก็กินน้อยก็กินเพราะมันปวดทนไม่ไหวแล้ว
อือฮึ อานี่นะคะเรียกได้ว่านะคะถึงจะน้อยไม่น้อยยังไงก็ต้องลองแล้วเพราะทนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ ทนไม่ได้แล้วแล้วก็เลยลองกินดูกินไป3
อือฮึ ค่ะ
ซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อะฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยแล้วเป็นยังไงคะถ้าเมื่อก่อนถ้าตอนที่เราปวดเนี่ย
ใช่ ไม่ได้เลยค่ะตอนเมื่อก่อนนี้ท่านจะนั่งแบบนี้เหรอไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะไม่ได้เลย
อือฮึ อืมแล้วลูกสาวว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่เขามองรู้สึกว่ามันน้อย
เขาบอกว่าถ้ามันกินดีก็กินไปเลยแม่
อานี่นะคะเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยอือฮึ
เขาบอก ถ้ากินดีก็กินไปเลยกินต่อไปเลยเมื่อก่อนตอนที่ปวดนะคะเวลาจะขึ้นไปนอนนะคะต้องโหนบันไดขึ้นไปเท้าหัวเข่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
เท้าไปขึ้นไป กว่าจะขึ้นสุดถึงต้องหยุดพักก่อน
อืม
มันเจ็บ
อืมมันเจ็บนะคะ
มันเจ็บ
ค่ะ
มันเจ็บมากแล้วก็เลยต้องค่อยๆเดินขึ้นไป
ค่ะ อะฮะๆแล้วตอนนี้นะคะหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเดินได้คล่องโดยไม่ต้องจับราวแล้วใช่ไหมคะ
คล่องไม่ต้องจับแล้วค่ะไปเลย
อาลองเทสดูเลยค่ะโอ้โฮนี่นะคะเป็นผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะเดินได้เดินคล่องเดินได้ไวด้วยเนาะ
ไปเลย ค่ะ ว่าค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เพราะเราเป็นคนเดินไวอยู่แล้วไงแล้ว
อืม
ถ้าเวลาเป็นแล้วมันปวดมันถนัดไม่ได้มันขัดใจ
อ๋อโอเค
<laughs> ตอนนี้สบายค่ะ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24 พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ
ปวด หัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะ จะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการ10 ปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ยังไงคะ
ได้ดูYouTube จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย 60 กว่าแล้วเกือบ70มั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ดีประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10 กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
ปวดหน้าขาร้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือฮึหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ
หลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
1ครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่งแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สามแต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
ค่ะ เจอดีบูลก่อนเห็นบอกว่าพี่เพียววันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อะฮะ
เออปกติผมว่าเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไร
อือฮึๆ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะบูดีบูลกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5
ค่ะ ค่ะ
ซองทานได้ 5 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1 สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึอืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูลทานไป1 อาทิตย์
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่
7ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะ
ค่ะ
พี่พิมพวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน อะไรแต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
เปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม ที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวันเนี่ยเป็นคนโทรหาบุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะแล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่ได้หาย
ค่ะ อืม
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูลตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูล
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆมันดีจริงๆ
อืม ค่ะ อืมมันดีจริงๆค่ะ
แล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
อืม อืม
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
ครับ มาไปตั้ง3-4
ค่ะ
ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ ใช่
ค่ะอ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ